ท่านไม่ใช่คนธรรมดา
เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว และกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเรา ว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกัน เส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัว และหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้ เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะ องคุลิมาล
นี่ท่านคือ ท่านคือพุทธะใช่ไหม คนที่แสดงหนทางสู่การไถ่บาป ข้ามาไกลเหลือเกิน ข้าคงไม่สามารถหยุดได้แล้ว
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ข้าหันกลับไม่ได้แล้ว มันสายเกินไป
สติของเจ้ารับรู้ ถึงบาปที่เจ้าได้